เรามาต่อกันที่ราศีเมษนะคะ ราศีเมษเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับคุณนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อย่างเช่นหน้าที่การงานใหม่ หรือบางท่านก็ได้รับมอบหมายหน้าที่การงานใหม่จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้รับผิดชอบทำในสิ่งที่คุณยังไม่เคยได้ทำมาก่อน หรือบางท่านก็มีโอกาสได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือบางท่านก็สอบเข้าที่เรียนใหม่ที่ดีด้วยนะคะ นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะ เกี่ยวกับเรื่องการเริ่มต้นนะคะ หรือบางท่าน ต้องการมีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีบุตรได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินรายจ่ายเพียบเลยนะคะ ก็ค่อยๆใช้จ่ายกันไปแล้วก็วางแผนให้ดีนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ท่านใดที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ หรือว่าคู่ของคุณต้องเดินทางไกลบ่อยๆนะคะ เลยไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกัน หรือถ้าอยู่ด้วยกันทุกวันก็ระวังการมีปากเสียงนะคะ ความไม่เข้าใจกันนะ ส่วนท่านใดที่เป็นโสดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แต่ว่าต้องดูให้ดีก่อนนะคะ ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนอย่างไรนะคะ ดูให้ดีก่อนนะ ก่อนที่จะคบใครนะ แล้วก็เรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพช่วงนี้ต้องระมัดระวังและก็ ดูแลเรื่องอาหารการกินนะคะ แล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ด้วยนะคะ ช่วงวันที่ต้องระมัดระวังมากๆก็คือช่วงระหว่างวันที่ 26 ถึงวันที่ 28 นะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะ แล้วก็เรื่องเครื่องมือสื่อสาร อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอม โทรศัพท์มือถือ ทีวี อะไรพวกนี้ มันก็มีโอกาสที่จะเสียได้นะคะ แล้วก็ห้ามไปพูดจาไม่ดีนะคะ ให้ระวังคำพูดหรือห้ามเมาท์มอยคนอื่นนะคะ ราศีพฤกษ์ช่วงนี้การเงินของคุณจะสะพัดมากค่ะ มีทั้งรายได้เข้ามาเยอะ แล้วก็รายจ่ายเยอะด้วยนะคะ การงานก็จะเป็นงานที่แบบต้องเร่งรีบปุบปับปุบปับนะคะ แล้วก็คุณก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกลบ่อยๆนะคะ ก็จะดีนะ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกลไปต่างประเทศ ก็ไปได้ดีค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นดี ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ด้านผู้ใหญ่นะคะ บางท่านเนี่ยก็จะ มีเกณฑ์เกี่ยวเรื่องผู้ใหญ่เจ็บป่วยไม่สบายนะคะ หรือ ผู้ใหญ่อาจจะให้คุณทำงานในสิ่งที่คุณรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะ ความรักท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้นะคะ แล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันได้ดี มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันนะคะ ก็จะดีมาก ส่วนท่านใดที่เป็นโสดนะคะ ส่วนมากเนี่ยความรักก็จะเข้ามาในรูปแบบของความเป็นเพื่อนนะคะ หรือมีการพูดจากัน ติดต่อกันทางด้านโลกออนไลน์นะคะ ก็ดูกันให้ดีนะ มีทั้งคนที่ดีเข้ามาแล้วก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณก็เลือกสรรดูก่อนนะคะ เรื่องการใช้รถเนี่ยระบบไฟอาจจะมีปัญหาหน่อยนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านหรือว่ากิจการงานก็จะเกี่ยวกับเรื่องค่าไฟแพง แล้วก็การใช้อุปกรณ์เครื่องมือ ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็ใช้ด้วยความระมัดระวัง ด้านโชคลาภคุณก็มีเกณฑ์ว่ามีโชคนะคะ ก็ให้เสี่ยงโชคได้นะ แต่ว่าให้ซื้อพอประมาณ ราศีเมถุนช่วงนี้การงานของคุณจะเยอะหน่อยนะคะ อาจจะดูแล้วมันอาจจะมีความยุ่งยากบ้างนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ แต่ว่าข้อดีของคุณก็คือคุณก็ยังมีเพื่อน หรือมีพี่น้องที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนคุณดีนะ ส่วนด้านการเงินนะคะ การเงินก็มีรายได้เข้ามาก็พอสมควรนะคะ แต่ว่ารายจ่ายเนี่ยคุณก็อาจจะมีความกังวลอยู่ว่ามันจะพอหรือไม่พอนะคะ เพราะว่ามีรายจ่ายที่คุณต้องจ่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนด้าน ความรักนะคะ ท่านใดที่มีความรักอยู่นะคะ ก็ควรที่จะ ทำดีต่อกันนะคะ ความรักของคุณก็จะได้ดีด้วยนะ อย่าไปจุกจิกจู้จี้กันมากเกินไปนะคะ แล้วก็มีอะไรค่อยๆคุยกัน มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ท่านใดที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้ การติดต่อการพูดคุยอาจจะยังคลุมเครืออยู่นะคะ ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นแฟนหรือจะยังไงก็ให้คุยกันไปนะคะ บางท่านก็ยังมัวติดสื่อโซเชียลอยู่นะคะ แต่ถ้าใครที่ทำงานทางด้านโลกออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ เป็นโอกาสที่ดีของคุณนะ ให้คุณรีบลงมือทำด้านสุขภาพคุณอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอหรือนอนไม่ค่อยเป็นเวลานะคะ โดยเฉพาะเกณฑ์ตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 30 นะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องมีรายได้เสริมเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะท่านใดที่ทำงานประจำเนี่ยผู้ใหญ่ก็จะให้เงินเดือนคุณมากขึ้น หรือชื่อเสียงของคุณดีเครดิตคุณดีด้วยนะคะ ท่านใดที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสมีช่องทางในการที่จะหารายได้เสริมเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ สำหรับด้านของความรักนะคะ ท่านใดที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็รักกันดีค่ะตามอกตามใจซึ่งกันและกัน ท่านใดที่ จีบกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้มีงานแต่งมีงานเลี้ยงมีงานมงคลก็ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นโสดนะคะ ก็มีคนเข้ามานะคะ มีคนที่ดีๆเข้ามาก็ดูกันก่อนนะ ดูกันได้ค่ะ เปิดใจคุยกันนะคะ ด้านสุขภาพคุณอาจจะพักผ่อนน้อยไปหน่อยนะคะโดยเฉพาะในช่วงของวันที่ 18-19 นะคะ ให้ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยค่ะ ราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้ให้คุณไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงานดีกว่านะคะ ถ้าคุณทำดีช่วงนี้คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานส่วนตัวนะคะ ส่วนด้านของความรักก็พักไว้ก่อนนะคะ หรือบางท่านเนี่ยคนรักอาจจะอยู่ห่างไกล หรือถ้าหากว่าอยู่ใกล้กันอาจจะพูดกันไม่ค่อยจะเข้าใจสักเท่าไหร่ก็ค่อยๆคุยกันแล้วกันนะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ มีรายได้เข้ามาแต่ว่าโอ้รายจ่ายเพียบเลยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะเนาะแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางไปนู่นไปนี่มันก็เลยใช้จ่ายหมดไปนะคะ แล้วก็หมดไปเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันของคุณด้วยนะก็ค่อยๆวางแผนการใช้เงินใช้ทองกันนะคะส่วนด้านสุขภาพนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเกี่ยวกับเรื่อง เส้นเอ็นนะคะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะหรือบางท่านก็ต้องขับรถก็ระมัดระวังหน่อยนะอย่าใจร้อนนะคะโดยเฉพาะเกณฑ์ช่วงระหว่างวันที่20นะคะ20 21ประมาณนี้นะคะก็ระมัดระวังนิดนึง ราศีกันช่วงนี้การลงทุนเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะแล้วก็เรื่องการเงินก็สะพัดดีด้วยค่ะโอกาสดีๆของคุณเข้ามาแล้วนะคะส่วนด้านของความรักท่านใดที่มีคนรักอยู่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เอาใจซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะท่านใดที่เป็นโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่พบเจอคนที่ถูกใจนะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้เนี่ยปัญหาทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายออกไปนะคะแล้วก็ด้านสุขภาพนะก็ระมัดระวังในเรื่องของการ ปวดแข้งปวดขานะคะหรือว่าการเดินเนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงนะอาจจะเดินเตะสะดุดอะไรได้นะคะโดยเฉพาะช่วงวันที่นะคะวันที่22 23นะคะก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะส่วนวันที่26 27เนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงฉลองหรือการไป กลางค่ำกลางคืนนะคะก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะโดยเฉพาะสาวๆนะคะคนโสดราศีตุลช่วงนี้คุณมีโอกาสดีๆนะคะจะมีคนมายื่นข้อเสนอให้กับคุณนะไม่ว่าจะเป็นยื่นข้อเสนอในด้านของการทำงานนะคะอาจจะหาที่ใหม่ๆให้กับคุณหรือหารายได้ให้กับคุณนะคะจ้างคุณไปทำงาน ที่มันมีรายได้เสริมเพิ่มเติมหรือบางท่านก็มีช่องทางที่จะลงทุนทำอะไรใหม่ๆแล้วมันมีรายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามานะคะแล้วก็ให้คุณจัดสรรเรื่องการใช้จ่ายเงินทองให้ดีๆนะคะบางทีเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยมันหมดไปโดยที่ ไม่รู้ว่าไปทางไหนนะคะหรือบางคนก็อาจจะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามหรือบางคนก็อาจจะหมดไปเพราะว่ามีคนมายืมนะคะหรือบางท่านก็มีความรักเนี่ยก็ต้องระวังเขาจะแบบ มามีผลประโยชน์ในด้านของความรักหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ลองทบทวนให้ดีก่อนนะคะ ด้านความรักเนี่ยของชาวราศีตุลนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะมีเกณฑ์มีคนเข้ามา เป็นคนที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็จะส่งเสริมด้านการงานของคุณนะคะ แต่ส่วนที่ว่าคุณจะรักเขาหรือเปล่านั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยความรักก็เป็นช่วงเวลาที่ก็ดีนะคะ ก็ดีอยู่นะ แต่ว่า บางท่านอาจจะมีอะไรที่แบบมีถกเถียงกันบ้างนะคะ ก็ค่อยๆคุยกันนะ ส่วนด้านสุขภาพนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การขี้หลงขี้ลืม หรือระบบ ภายในปั่นป่วนหน่อยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วย หรือบางท่านก็อาจจะเป็นภูมิแพ้ และช่วงนี้ก็แนะนำว่าให้ระมัดระวังอย่าไปดึกดื่นเที่ยงคืนห้ามออกจากบ้านดีกว่านะคะ อย่าไป เที่ยวไหนกลางค่ำกลางคืนนะคะ ให้อยู่บ้านจะดีที่สุดนะคะ โดยเฉพาะช่วงวันที่ 26-27 นี้นะคะ อีกเรื่องนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพร่างกายและก็ผิวพรรณด้วยนะคะ บางที บางท่านอาจจะไปตากแดดแล้วผิวเสียหรือว่าใช้เครื่องสำอางก็อาจจะแพ้ได้ค่ะ ราศีพฤศจิกช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเริ่มวางแผนการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการใช้เงินใช้ทองนะคะ ก็วางแผนให้ดีนะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องสื่อโซเชียลนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะคะ ให้คุณตั้งใจแล้วก็ลงมือทำนะคะ อย่าท้อแท้ไปซะก่อนนะคะ ส่วนด้านของความรักนะ ท่านใดที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ ก็ดูแลกันได้ดีนะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นโสดเนี่ยช่วงนี้ก็มีคนที่เข้ามานะคะ ก็ดูกันนะ ดูกันไปศึกษานิสัยใจคอกันไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือ การใช้รถใช้ถนนนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการดูสัญญาณไฟหรือพวกตามแยกต่างๆนะคะ ชาวราศีพิจิก ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องดวงตานะคะ หรือระบบเลือดในร่างกาย ท่านใดที่มีของหายก็มีโอกาสที่จะได้คืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของสิ่งของ หรือแม้กระทั่งคนรักเก่าๆก็มีโอกาสที่จะวนกลับมา ส่วนคุณจะรับหรือไม่รับนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ราศีธนูมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องงานมงคลนะคะ ท่านใดที่ มีลูกมีหลานช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ลูกหลานบวชก็ได้นะคะ หรือว่าลูกหลานทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ เขาอาจจะสอบติดหรือทำให้คุณรู้สึกดีกับเขาเป็นเด็กดีก็ได้นะคะ หรือท่านใดที่มีบริวารลูกน้องบริวารก็ดีนะคะ ช่วยเหลือส่งเสริมชีวิตของคุณดีมากเลยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่คิดจะเสี่ยงโชคก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ ถ้าคิดจะเสี่ยงก็เสี่ยงได้ค่ะ แต่ว่าทางด้านของสุขภาพนะคะ ต้องดูแลสุขภาพร่างกายนิดนึงนะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ หรือบางคนอาจจะปวดหัวมึนหัว หรือเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ ด้านความรักก็มีความสุขดีค่ะ ก็ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีนะคะ หรือท่านใดที่เป็นโสดนะคะ ก็มีคนที่เข้ามาเนี่ยมีเกณฑ์ว่าเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณนะคะ เข้ามาดูแลเอาใจใส่ดี take care ดีนะคะ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเป็นการดูดวง 12 ราศีนะคะ ถ้าเป็นราศีมังกร ราศีกุม ราศีมีนเนี่ย อาจารย์ทำคลิปแยกไว้ตอนแรกเลยนะคะ ให้ไปดูกันได้นะคะ